สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน สัปดาห์นี้คุณครูจะพาเด็กๆไปทบทวนบทเรียน ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 22 สีผสมสีสวยกันนะคะ เรื่องที่ 1 สีดำ สีขาว เรื่องที่ 2 การเกิดสีใหม่ เรื่องที่ 3 สีโทนร้อน เรื่องที่ 4 สีโทนเย็น และเรื่องที่ 5 12 สีสวยกันนะคะ แต่ก่อนที่เด็กๆจะไปเรียนรู้นั้น วันนี้คุณครูมีเพลง ชื่อว่าแต้มสีให้โลกสวยมาให้เด็กๆได้รับฟังรับชมกันด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมกันเลยค่ะ
ม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองเรืองรอง ตามด้วยแสดแดง สายรุ้งช่างสวยพราวแสงในแดดแรงท่ามกลางฝนพรำ ใช่ว่ามีแต่สีรุ้งสวย โลกงามด้วยสีอื่นก็น่าสน ขาวดำน้ำตาลเทาปะปน ชมพูสุขสนให้โลกร่าเริง
วันนี้นะคะเด็กๆ คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องที่ 1 สีดำ สีขาวกันนะคะ สีดำและสีขาว เด็กๆลองสังเกตดูสิคะ ว่าสีดำและสีขาว เราสามารถพบเห็นได้ในชีวิตประจำวัน ยกตัวอย่างเช่น ผมของเราก็มีสีดำ ขนคิ้ว ขนตา ลูกตาก็มีสีดำ และตาสีขาวค่ะ เอ๊ะ เด็กๆคะ ฟันของเรามีสีอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ ฟันของเรามีสีขาวนั่นเอง ซึ่งสีขาวรู้สึกสะอาด สดใส เบาบาง อ่อนโยน และสีดำก็จะให้ความรู้สึกที่มืด ลึกลับ และก็มีพลังนั่นเองค่ะ นอกจากสีดำสีขาวแล้วนะคะเด็กๆ คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้กับการเกิดสีใหม่กันนะคะ แล้วเราไปดูกันเลยค่ะว่าการเกิดสีใหม่เกิดขึ้นได้อย่างไรและทำอย่างไร เราไปดูกันเลยค่ะ สีธรรมชาติได้จากผักและผลไม้ ใบไม้ และดอกไม้ค่ะเด็กๆ ส่วนสีที่มนุษย์สร้างขึ้นได้แก่สีอะคริลิก สีไม้ และสีเทียนค่ะเด็กๆ ต่อไปเดี๋ยวเราไปรู้จักแม่สีทั้ง3สีกันนะคะ แม่สีทั้ง3สีประกอบไปด้วยสีแดง สีเหลือง และสีน้ำเงินนะคะเด็กๆ เมื่อเรานำแม่สี3สีไปผสมกัน ก็จะเกิดสีใหม่มากมายเลยล่ะค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เมื่อเรานำสีแดงผสมสีเหลือง สีที่ได้คือสีอะไร ใช่แล้วค่ะ สีส้มนั่นเอง ต่อไปเราจะนำสีแดงผสมกับสีน้ำเงิน สีที่ได้คือสีอะไรนะ ใช่แล้วค่ะ สีม่วงนั่นเอง เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ต่อไปเรานำสีเหลืองผสมกับสีน้ำเงิน จะได้สีอะไรนะคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ สีเขียวนั่นเอง เก่งมากๆเลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ แม่สีสามสีให้เกิดสีมากมายเลยใช่ไหมนะคะเด็กๆ ต่อไปคุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้สีโทนร้อนกันนะคะ เด็กๆคะ เด็กๆลองมองสองภาพนี้ที่คุณครูนำมาให้เด็กๆดู เมื่อเด็กๆดูแล้วเด็กๆรู้สึกอย่างไรบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ รู้สึกร้อน ปวดหัว แสบตาใช่ไหมคะ สีโทนร้อนจะให้ความรู้สึกอบอุ่น ร้อนแรง สนุกสนาน แต่เวลาที่เรามองนานๆ จะทำให้เด็กๆรู้สึกแสบตาได้นะคะ สีโทนร้อนมีสีอะไรบ้าง ได้แก่ สีเหลือง สีส้มเหลือง สีส้ม สีส้มแดง สีแดง สีม่วงแดง และสีม่วงนะคะ ต่อไปเราไปรู้จักสีโทนเย็นกันนะคะ สีโทนเย็น สีโทนเย็นจะทำให้เรารู้สึกสดชื่นและเย็นสบายตา เมื่อเวลาที่เด็กๆมองนะคะ สีโทนเย็นประกอบไปด้วยสีเหลือง สีเขียวเหลือง สีเขียว สีเขียวน้ำเงิน สีน้ำเงิน สีม่วงน้ำเงิน และสีม่วงค่ะ ต่อไปเราจะไปเรียนรู้ 12 สีสวยกันนะคะ 12 สีสวย แม่สีทั้ง3สีมีสีแดง สีเหลือง สีน้ำเงิน ขั้นที่ 1 นำแม่สี3สีมาผสมกันจะเกิดสีใหม่เป็น 6 สี เมื่อเรานำสีแดงมาผสมสีเหลืองก็จะได้สีส้ม สีเหลืองผสมกับสีน้ำเงินเราก็จะได้สีเขียว น้ำเงินผสมกับสีแดงจะเป็นสีม่วงค่ะ ขั้นนี้เขาเรียกว่าขั้นที่ 2 นำสีทั้ง 6 สีมาผสมกันจะเกิดสีใหม่เป็น 12 สีค่ะ ขั้นที่ 3 นำสีมาผสมกันจนเกิดสีใหม่เป็น 12 สีค่ะ การเกิดสีใหม่ ขั้นที่ 3 นำสีมาผสมกันจึงเกิดสีใหม่เป็น 12 สี เริ่มจากสีแดงผสมกับสีส้มจะได้ส้มแดง สีส้มผสมกับสีเหลืองจะได้สีส้มเหลือง สีเหลืองผสมกับสีเขียวจะได้เขียวเหลือง สีเขียวผสมกับสีน้ำเงินจะได้เป็นสีเขียวน้ำเงิน สีน้ำเงินผสมกับสีม่วงจะได้เป็นสีม่วงน้ำเงิน สีม่วงผสมกับสีแดงจะได้เป็นสีม่วงแดงค่ะ คราวนี้เด็กๆก็ได้รู้แล้วว่าการนำแม่สีมาผสมกันก็จะได้สีใหม่มากมายเลยล่ะค่ะ เด็กๆอย่าลืมนำแม่สีทั้ง3สีไปทดลองดูกันด้วยนะคะ ให้เด็กๆทำใบงานแบบฝึกหัดบันทึกร่องรอยการเรียนรู้สาระที่ 4 ตั้งแต่หน้าที่ 1 ถึงหน้าที่ 8 และเมื่อเด็กๆทำใบงานเสร็จแล้ว อย่าลืมส่งมาให้คุณครูชื่นชมกันด้วยนะคะ วันนี้หมดเวลาลงแล้วคุณครูขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ